สวัสดีครับชาว YouTube นะครับ ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผมเอาละครับวันนี้นะวันนี้เราจะมาเอ่อเขาเรียกว่าไงอะแบ่งประเภทของแบรนด์นะฮะปัญหาใหญ่เลยที่เราเข้าใจกันผิดๆนะฮะเวลาแบบเรียกแบรนด์แล้วก็เอามันไปอยู่ในกลุ่มผิดๆอะ แบบว่าแบรนด์เนี้ยมันไปเป็นงานของอันเนี้ยแบรนด์นี้ไปเป็นงานของอันเนี้ยซึ่งวันนี้เราจะมาทำให้คุณเห็นภาพกันชัดๆนะฮะแล้วก็แบ่งประเภทให้มันถูกต้องเวลาเราไปเปิดกระสอบเนี่ยหรือว่าเวลาลูกค้าตั้งรับเซตหรือเราจะทำเซตให้ลูกค้าหรือมีการประมูลอย่างเงี้ยเราจะจัดกรุ๊ปให้มันยังไงว่าแบรนด์เนี้ยมันอยู่ในกรุ๊ปไหนนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันนะครับโดยปกติแล้วนะครับเวลาเราไปเปิดกระสอบที่ร้านหรือยกกระสอบไปเปิดที่บ้านนะครับสิ่งที่เราแบบว่าต้องเจอหรือแบบว่าสิ่งที่จะได้เจอเนี่ยเวลาเราลุ้นจากการเปิดกระสอบเนี่ยนะครับเราจะมีโอกาสได้เจออะไรบ้างเช่นนะเสื้อวงนะครับเสื้อการ์ตูนเสื้อหนังนะครับและ ไอ้ที่ต้องเจอแน่ๆเลยเนี่ยที่มันออกบ่อยๆเลยเนี่ยครับก็ไม่พ้นงานแบรนด์นะครับซึ่งไอ้งานแบรนด์เนี่ยมันก็จะมีอะไรบ้างล่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างขั้นต้นให้ก็คือ Nike Adidas Puma อะไรพวกนี้นะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะพาจัดประเภทของแบรนด์กันว่าไอ้แบรนด์เนี่ยมันอยู่กรุ๊ปไหนมันอยู่ประเภทไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันมาถึงกรุ๊ปแรกกันนะครับเนี่ยกรุ๊ปนี้เขาเรียกว่าเป็นกรุ๊ปสปอร์ตนะฮะหรือเรียกว่า โหมดกีฬาคือไอ้ที่เราไปเปิดกันนะครับหลักๆเลยที่เราจะเห็นกันเลยนะฮะอ่ะนี่เลยผมมีเลยนี่นะครับ Nike นะครับ Adidas นะครับนะอันนี้แบรนด์กีฬานะมันจะมีหลากหลาย gen เลยทีเดียวนะครับ Puma นะฮะ อ่า Champion Fila นะครับ Kappa Mizuno แล้วก็แบรนด์อื่นๆอีกเยอะเลยที่ที่แบบว่ามันมีในช็อปแต่เราแบบว่าอาจจะไม่ได้พูดถึงคือบางบางแบรนด์เนี่ยมันอาจจะออกมาแล้วเราก็เจอบางแบรนด์เนี่ยมันอาจจะอยู่ที่ต่างประเทศแล้วก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับคือเดี๋ยวนี้มันก็จะทำมาแบบว่าอ่าใส่ไปวิ่งได้ใส่ไปเดินเล่นได้คอลเลกชันเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เสื้อนะมีกางเกงรองเท้าใส่เตะบอลได้ตัวนี้เป็นไนกี้ยุคเก่าเลยเห็นปะซึ่งตรงหน้าอกเนี่ยเขาก็จะมีฉลุรูแบบเนี้ยเออเพื่อระบายความร้อนเพราะว่าผ้ามันหนาแต่ถ้าในทางแฟชั่นนะฮะทาง street หรือแฟชั่นเนี่ยเขาก็จะนิยมใส่กันก็จะแบบอ่ะอย่างเงี้ยก็จะเป็นตัวอย่างที่ผมยกให้ดูกันนะครับอันนี้ก็คือหมวดของกีฬาหรือหมวดของสปอร์ตนั่นเองฮะมาถึงกลุ่มที่สองกันนะครับนะฮะ หมวดนี้เนี่ยเขาเรียกว่าได้รับความนิยมค่อนข้างมากเลยเหมือนกันนะในกลุ่มคนหมู่มากเหมือนกันนะครับกลุ่มนี้เนี่ยเรียกว่าหมวดของสเก็ตนะฮะหรือในกลุ่มของสเก็ตนั่นเองแบรนด์แรกกันเลยแล้วกันนะครับนี่เลยฮะผมไล่ไปเลยนะ Volcom นะครับ Stussy Supreme นะฮะ ดี ซี Famous อ่ะ Santa Cruz อย่างนี้นะครับแล้วก็แบรนด์อื่นๆอีกมากมายนะครับซึ่งมันก็มีอีกหลากหลายแหละนะฮะแบรนด์พวกนี้ก็จะอยู่ในเซตนั้นด้วยนะครับหมวดนี้เนี่ยเรียกว่าแบรนด์สเก็ตนะครับอย่างเช่นเอาเวลาเราไปเดินห้างนะไม่ว่าจะเป็นพวกอะไรอะเซ็นทรัลนะครับหรือ โซนของสปอร์ตต่างๆเนี่ยตามห้าง ชั้นนำนะครับคือเราจะเดินขึ้นไปแล้วก็จะเห็นเลยบางทีก็จะเจอละ ดี ซี เจอแวนนะฮะ Volcom ก็มี Volcom นี่สวยนะครับสวยผมก็ชอบนะอันนี้ก็ชอบเหมือนกันคือคุณจะเจอได้นะฮะในห้างมือหนึ่งเนี่ยคุณก็เจอนะครับหรือจะเปิดกระสอบ มือสองนะเปิดกระสอบเสื้อยืดแบบที่ร้านเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเจอได้ Volcom เนี่ยเจอบ่อยนะ ดี ซี สวยๆเลยนะครับแม้กระทั่งนักร้องวงเนี่ยที่ดังระดับโลกอย่าง Imagine Dragon เนี่ยก็ใส่แวนขึ้นคอนเสิร์ตเหมือนกันนะฮะ อย่างเงี้ยคนกลุ่มคนที่มีชื่อเสียงดารานักร้องอะไรเงี้ยเขาก็ใส่กันผมเองก็ใส่นะครับก็ก็ใส่เหมือนกันและอีกกลุ่มหนึ่งนะครับพวกเราจะเห็นได้ตามการแข่งขัน X Game ต่างๆหรือตามบ้านเราเขาเรียกว่าเป็นกีฬา Extreme นะครับคืออ่ะอย่างสเก็ตบอร์ดอย่างเงี้ยก็คือกีฬา X Game นะครับเราจะเห็นได้อย่างในรายการของต่างประเทศเนี่ยเขาจะเรียกเป็นกีฬา X Game จะมีสเก็ตบอร์ดมี บี เอ็ม เอ็กซ์ นะครับมีมอเตอร์คอร์สนะครับกีฬาผาดโผนต่างๆนะครับคือไม่ใช่แค่กลุ่มเด็กสเก็ตอย่างเดียวที่เล่นนะครับกีฬาผาดโผนอื่นๆก็สามารถที่จะใส่เสื้อหรือใส่ไอเทมแฟชั่นของงานสเก็ตได้นะครับไม่จำกัดว่าคุณจะใส่แค่กลุ่มสเก็ตอย่างเดียวอีกหนึ่งกลุ่มนะครับเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มเขาเรียกว่าไงกลุ่ม street นะครับคือมันจะมีความใกล้เคียงกันนะครับระหว่างสเก็ตกับ street คือกลุ่ม street เนี่ยมันก็คือเป็นเหมือนอารมณ์แบบการรวมตัวกันเป็นกลุ่มเหมือนกันนะครับเป็นกลุ่มที่แต่งตัวแฟชั่นแนว street นะครับซึ่งตัวแบรนด์สเก็ตเนี่ยคือเวลาเขาออกแบบออกมาเนี่ยกราฟิกอะไรอย่างเงี้ยต่างๆที่ออกมาเนี่ยคือมันก็จะเขาเรียกว่าไงอ่ะจัดอยู่ในโหมดของอ่าจัดอยู่ในโซน street เหมือนกันนะครับเพราะกราฟิกมันจะแบบมีลวดลายต่างๆนะครับเวลาการแต่งตัวหรือวัฒนธรรมต่างๆอาจจะคล้ายกันคือกลุ่มนี้ก็สามารถที่จะแต่งตัวสเก็ตได้เหมือนกันอ่ะอย่างพวกกลุ่ม street เนี่ยก็จะมีพวกแบรนด์อะไรที่นอกเหนือจากนั้นก็จะมี Element Street มี Forlent นะครับมีอาจจะมีพวก O'Neill ด้วยอยู่ในกลุ่มของ street อย่างเงี้ยคือก็จะมีแบรนด์ต่างๆอีกมากมายที่มันเป็นแบรนด์ street นะครับอ่ะอย่างซูยอร์กนะครับอันนี้ก็คืออยู่ในกลุ่มของ street นะครับอันนี้แถมให้มาถึงกลุ่มที่สามกันแล้วนะครับอ่าเขาเรียกว่ากลุ่มนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นหมวดที่ได้รับความนิยมมากๆเลยในช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมานะครับอ้าวก็ไปไหนกันล่ะหน้าหนาวนะครับมีการแคมปิ้งนะครับเดินป่าปีนเขาลงทะเลต่างๆนะครับกลุ่มนี้เนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มของ outdoor นะฮะยกตัวอย่างแบรนด์เลยนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยโหเยอะมากมายเลยไล่ไปเลยนะอย่างปาตาโกเนียเนี่ยเนี่ยครับนี่ก็ outdoor เลยยอดนิยมเลยนะครับโคลัมเบียนะครับโคลัมเบียเขาก็จะมีหลากหลายมากเหมือนกันนะฮะเนี่ย พี เอฟ จี เนี่ยเห็นไหมแล้วก็ The North Face ขาดไม่ได้เลยเนี่ยอย่างโคลัมเบียอย่างนี้นะฮะเห็นปะเป็นภูเขานะครับความหมายดี แล้วก็ Timberland นะครับเวลาคุณเดินไปช็อปหรือขึ้นไปเซ็นทรัลเนี่ยก็จะมี Timberland นะครับ Karhu นะครับ Coleman เนี่ยกำลังนิยมเลย Coleman เนี่ยคือสายแคมปิ้งน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับนะฮะอันนี้ก็คือกลุ่มของ Outdoor ตัวแบรนด์ Outdoor เนี่ยเขาไม่ได้ทำแค่เสื้ออย่างเดียวนะครับเขายังอย่างทำอย่าง Coleman เขาก็จะมีตะเกียงมี เก้าอี้แคมป์นะครับเป็นเก้าอี้แคมป์สำหรับพับเก็บได้นะฮะ The North Face เขาก็จะมีถุงเท้าถุงมือหมวกอย่างนี้นะครับโคลัมเบียก็จะมีอ่ะมีกระเป๋าอย่างปาตาโกเนียเนี่ยเขาก็จะทำหลายอย่างเลยเหมือนที่ผมพูดไปในคลิปก่อนๆนะฮะเขาก็จะทำหมุดปักทำเต็นท์นะโอ้โหประวัติตัวนี้ยาวเลยแต่ว่ามันจะต่างจากโคลัมเบียหรือ The North Face อย่างหนึ่งก็คือตัวปาตาโกเนียเนี่ยเขาจะไม่ได้มีช็อปในไทยแต่อาจจะมีช็อปในต่างประเทศนะครับ แอล แอล Bean อย่างเงี้ย Montbell อย่างเงี้ยเขาก็จะมีกระเป๋ามีรองเท้านะคือรองเท้าสวยมาก Montbell อะลองไปดูอะรองเท้าแบบรัดส้นนะฮะสวยนะครับ แอล แอล Bean โลโก้สวยมากกางเกงโคตรสวยเลยนะฮะแบบเขาจะมีไล่ layer สีเป็นชั้นๆเลยบ่งบอกถึงธรรมชาติอารมณ์มันเหมือนปาตาโกเนียคือพวกเนี้ยอย่างอย่างอย่าง แอล แอล Bean อย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะเจอเป็นผ้าพื้นเหมือนกันอย่าเพิ่งไปโยนทิ้งคุณดูป้ายคอก่อนนะครับอย่าง แอล แอล Bean เนี่ยเวลาเราเจอเนี่ยส่วนใหญ่อะมันจะมีไม่ปั๊มคอเป็น แอล แอล Bean ก็ปักตรงชายเสื้อเป็น แอล แอล Bean นะครับแต่คุณมีโอกาสเจอได้นะฮะเวลาคุณไปเปิดกระสอบหรือจะจัดเซตอย่างจะขึ้นประมูลอย่างเงี้ยนะคุณก็สามารถที่จะแยกกรุ๊ปได้ถูกต้องนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกไปเลยว่าไม่ได้จำเป็นแค่คุณจะต้องใส่ไปแคมปิ้งหรือเข้าป่าอย่างเดียวบุคคลแบบธรรมดาอย่างเราดาราอะไรเงี้ยใส่ได้นะครับโหใส่กันเยอะเลยพี่ปั๊บโปเตโต้ก็ใส่นะฮะเนี่ยอย่างผมเองผมก็แต่งตัวแบบอย่างอยู่บ้านนะหรือออกไป ทำงานอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะใส่แล้วก็ match ได้ด้วยนะครับไม่ได้จำเป็นแค่จะต้องใส่แคมปิ้งเพียงอย่างเดียวครับทั้งหมดทั้งมวลนี้หมวดนี้เรียกว่า outdoor ครับผมมาถึงกลุ่มที่สี่กันแล้วนะครับกลุ่มนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นโหมดทางน้ำนะครับหรือกีฬาเซิร์ฟนะครับ หมวดนี้เนี่ยนะครับมันจะมีแบรนด์ที่เราเจอกันบ่อยๆเลยนะฮะอย่างมาเลยนะครับแบรนด์แรกนะครับ Billabong Quiksilver นะครับ Rip Curl นะฮะ O'Neill นะครับรวมไปถึงแบรนด์อื่นๆอีกมากมายที่เราไม่ได้พูดถึงจริงๆมันจะมีแบรนด์อื่นอีกนะแบรนด์พวกนี้คือมันใช้ในทางกีฬาทางน้ำด้วยนะครับแล้วก็เขาทำออกมาเป็นคอลเลกชันแฟชั่นด้วยนะครับอย่างสมมติคุณไปเดินเหมือนเดิมคุณไปเดินห้างคุณจะเห็นกางเกง Rip Curl Billabong นะครับเขาจะมีกราฟิกลวดลายที่เกี่ยวกับกีฬาทางน้ำบ้างเราจะเจอแบบเป็นต้นมะพร้าวเป็นเรือเป็นเซิร์ฟนะครับคือคือหลักๆเลยเนี่ยเขาจะเด่นเรื่องกางเกงนะครับเพราะว่าดีไซน์เนี่ยเขาจะมีหลากหลายเลยส่วนตัวเสื้อนะครับเขาก็จะมีโอ้โหคอลเลกชันเยอะไปหมดนะฮะคือผ้าเนี่ยก็ดีด้วยนะครับเยอะแยะไปหมดเลยกระเป๋าโอ้โหแบบแว่นก็มีนะฮะมีหลากหลายเลยนะครับคือซึ่งพวกนี้เราสามารถที่จะมา match กับการแต่งตัวในการใช้ชีวิตประจำวันก็ได้นะฮะไม่ใช่แค่กีฬาทางน้ำอย่างเดียวอันนี้ก็คือกลุ่มของกีฬาทางน้ำนะครับหรือเซิร์ฟนั่นเองครับผมแหมมาถึงกลุ่มนี้เนี่ยนะครับไม่พูดไม่ได้นะครับซึ่ง เราจะเจอได้นะฮะในกระสอบมือสองเนี่ยเราก็จะสามารถเจอพวกแบรนด์นี้ได้นะครับเป็นกรุ๊ปของแบรนด์นั่นเองนะฮะซึ่งแบรนด์พวกนี้มีอะไรบ้างนะครับมี เอช แอนด์ เอ็ม นะครับมี Polo นะครับมี Tommy Wrangler Lee Levi's Zara อย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นแล้วก็ยังมีเขาเรียกว่าแบรนด์ที่มันไม่ได้มีช็อปในไทยอีกนะครับอย่างพวกอาริโซนาโซโนมานะครับ Old Navy นะฮะก็ยังมีแบรนด์ต่างๆอีกมากมายที่เขาทำขึ้นมาเป็นแบรนด์แฟชั่นนะครับแบรนด์เนมนั่นเองบางครั้งเนี่ยมันจะไปอยู่ในผ้าพื้นอย่างที่เราเจอผ้าลายลายขวางเห็นปะบางทีจะมีนะเวลาในหนึ่งลูกสมมุติเราเปิดกระสอบหนึ่งลูกเนี่ยบางทีไปเจออ่า เอช แอนด์ เอ็ม ที่เป็นผ้าพื้นดูเหมือนไม่มีอะไรอะแต่ว่าเป็นคอเป็นปั๊มคอเป็น เอช แอนด์ เอ็ม นะครับหรือบางทีทอมมี่มาเป็นโลโก้เล็กๆแค่นี้ลองสังเกตนะอย่าเพิ่งไปโยนทิ้งนะครับบางครั้งมันเป็นแบรนด์เนมพวกนี้นะครับอ่ะอย่างอ่า Calvin Klein อย่างเงี้ยก็สวยนะแบบมาเป็นเต็มนี่เลย ซี เค ตัวใหญ่ๆอันเนี้ยอันเนี้ยก็อย่าเพิ่งไปทิ้งนะครับซึ่งมันเป็นแบรนด์เนมอันนี้ก็จัดอยู่ในกลุ่มของแบรนด์เนมนั่นเองนะครับอ่ะและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับเป็นสิ่งที่เราสรุปมาเป็นหมวดใหญ่ๆหลักๆเลยที่ให้ทุกคนได้ดูได้เห็นกันว่าในแต่ละแบรนด์นะฮะมันอยู่ในกลุ่มไหนอยู่ในหมวดไหนอยู่ในส่วนไหนของแบรนด์นะครับจะได้เห็นกันชัดๆนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างหลักๆที่เรานำมาให้ทุกคนได้ดูกันโดยทั้งหมดนี้นะครับเรียกว่าเป็นกลุ่มใหญ่ๆที่เรามานำเสนอให้ทุกคนได้ดูกันนะครับจริงๆแล้วมันยังมีกลุ่มอีกหลายๆประเภทเลยที่เรายังไม่ได้เจอหรือเราไม่ได้หยิบยกขึ้นมาซึ่งอาจจะไม่ได้มีในไทยนะครับอย่างช็อปต่างๆไม่ว่าจะเป็นอย่าง Lucky Brand นะครับอย่างเป็นแบรนด์ล่าสัตว์อย่างเงี้ยเป็นแบรนด์ลายวิวอย่างเงี้ยบางทีก็เป็นพวกแบรนด์ปืนอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้หยิบยกขึ้นมาเป็นกลุ่มเฉพาะกลุ่มของเขานะฮะซึ่งมันไม่ได้อาจจะไม่ได้มีในไทยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ ใครที่อาจจะไปเปิดกระสอบหรือไป ไปคัดนะฮะหรือยกไปเปิดเองเนี่ยเวลาเราคัดออกมาเนี่ยเราจะได้จัดกลุ่มให้มันถูกเวลาเราจะแยกเอาไปทำประมูลเวลาลูกค้าแบบถามหางานเซ็ตแบรนด์ต่างๆนะครับเราจะได้รู้ว่า เวลาสมมุติว่าเขาจะถามหางานสเก็ตเนี่ยเราจะได้จัดไอ้แบรนด์พวกนี้ไปอยู่ในกลุ่มของสเก็ตนะครับจะได้จัดให้มันถูกต้องเรียกให้ถูกนะครับจัดอยู่ในกลุ่มให้ถูกประเภทให้ถูกนะครับและคุณก็จะไม่พลาดนะครับในการที่เอาเสื้อหรือเอาผ้าเนี่ยไปทำราคาแล้วก็เอาไป ทำประโยชน์กับมันได้อีกนั่นเองครับในครั้งต่อไปนะครับอยากให้เราพูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับและถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเพื่อเวลาเราลงคลิปใหม่ๆเนี่ยคุณจะได้ไม่พลาดในการรับชมช่องเสื้อดิครับนะฮะ ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับ ร้านเสื้อยืดมือสองติวานนท์นะครับ ฝากไว้เลยนะครับสำหรับทาง YouTube นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ
ส่วนทาง Facebook นะฮะ ดูคลิปได้ที่เพจเสื้อยืดมือสองติวานนท์นะครับ ดูเสร็จแล้วกดแชร์ กดไลค์ คอมเมนต์คุยกันได้เลยนะครับ
และฝากอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ติดตามความสนุกสนานของร้านเราได้เลยนะคะ ได้ทาง TikTok ค่ะ ช่อง TikTok ชื่อเดียวกับ Facebook เป๊ะๆเลยนะคะ เสื้อยืดมือสองติวานนท์เป็นภาษาไทยค่ะ